ทุกคนคะ ตอนนี้จะอยู่ที่หน้า The Klinique อีกแล้วนะคะ แน่นอนว่าวันนี้จะมาทำหน้าเพิ่มนะคะ ก็มาทีไรก็ไม่มีเรื่องอื่นนอกจากทำหน้าทรายจะมาฉีดสาย fat เพิ่มนะคะ ATP ถ้าเกิดว่าใครตาม Instagram อยู่จะเห็นว่าประมาณสัก 2 อาทิตย์ก่อนเนาะทรายมาทำแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่วันนี้ก็จะมาทำเพิ่มย้ำเพิ่มนะคะ แต่ว่าความพิเศษก็คือวันนี้เนี่ยพี่หมอเขานัดทรายเข้ามานะคะ เพื่อที่จะทำเทอมาจตา คือจริงๆทรายก็มีปัญหาเรื่องตาเล็กน้อยแหละ เพราะว่าด้วยอายุก็ 34 แล้วนะคะ อยากให้มันดูแบบนิดนึง คือมันคงจะไม่ยกเหมือนกับแบบการผ่าตัดหรือว่าการร้อยไหมนะคะ แต่ว่าน่าจะดีกว่าเดิม เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า นะคะทุกคนพี่หมอเขาก็จะมาสำรวจนะคะ นี่ให้ดูพี่หมอ
สวัสดีครับ
<laughs> ก็จะมาดูว่าแบบมันปัญหามันคืออะไรตรงไหนยังไงนะคะ
ครับโอเคหนังตายังไม่ได้ลงมาตกมากเพราะบางคนตกมากเนี่ยมันจะปิดไอ้ตัวตาดำที่อยู่ตรงกลางเลยนะฮะแต่ว่าพอเรามองขอบชั้นตาเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมฮะเริ่มมีความย้วยหน่อยนึงมันจะไม่ชัดเหมือนสมัยแบบเราออกๆเงี้ยมันจะอย่างเงี้ย
มันมีย้อยหน่อย อ๋ออ๋อ
จริงถ้าเป็นคนพอไม่ทำปล่อยไว้ตอนอายุเยอะขึ้นนะครับมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นฮูดเลยค่ะเหมือนเราใส่เครื่องคลุมฮูดทางด้านข้างมันจะตกมาเยอะมากกว่าอย่างเงี้ยครับ
วีอาหนูเป็นพี่หมออย่างนี้
แล้วถ้าแบบเป็นมากเยอะจริงๆเนี่ยมันก็จะประมาณว่าทิ่มหนังตาเข้าไปบางคนมาทำไม่ได้แบบว่าต้องการเรื่องอยากสวยอย่างเดียวแต่ว่าขนตาทิ่มตาแล้วแบบเป็นแผลที่กระจกตาครับเราไม่อยากผ่าตัดก็ตัวเนี้ยช่วยได้เพราะมันจะช่วยยกขึ้นหนังตามันก็จะพลิกกลับขึ้นไป
ก็คือมันก็จะไม่เจ็บแบบไม่มีรอยผ่าไม่ต้องเย็บไม่ต้องร้อยเข็มใดๆ
ใช่ใช่สำหรับคนที่แบบปัญหาไม่ได้เยอะมากหรือบางคนที่แบบเคยทำตามาแล้วเพราะคนเราทำตาเงี้ยทำได้อย่างมากก็ชีวิตหนึ่งก็ประมาณ2 ครั้งเนาะไม่งั้นจะหลับตาไม่สนิท
อ๋อ
ใช่เพราะมันตัดไปมันก็จะสนิท
ความรู้ใหม่ แต่ไม่เคยทำตานะคะ
แต่พวกเนี้ยมันสามารถทำซ้ำได้เรื่อยเพราะมันไม่ได้มีการตัดหนังตาเราออกกลา
ก็เหมือนที่เรามา Thermage หน้านะคะ
ใช่
แต่ว่าตอนเนี้ยเราจะ Thermage ลูกตาของเรา ให้มันดูแบบตึงตึงขึ้นนิดนึง
เริ่มเล็กลงยังนะ เริ่ม
ตอนแรกก็จะหยอดเป็นยาชานะคะ แบบหยอดตา ไม่แสบเลย อันนี้คือน้ำตาเทียม เฮ้ย เหมือนในหนัง horror เหมือนปะ อันนี้เขาเรียก eye shield นะคะทุกคน
ตอนทำก็เหมือนเดิมแค่ความรู้สึกอุ่นนะครับ ประมาณน่าเจ็บกว่า20 นาทีก็เสร็จแล้วครับ
โอ้
20-30 นาที
ก็ข้างละ10 กว่านาที
ใช่ครับแต่ทุกคนต้องการแบบแก้หนังตาจริงๆก็ถ้าไม่ผ่าตัดก็ต้องตัวเนี้ย แต่พี่มีคนไข้เยอะที่แบบว่าผ่าตัดแล้ว
maintain ด้วยตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่หรือว่าบางคนที่แบบเหมือนกับว่าเขาไม่อยากผ่าตัดนะครับ
อันนี้ต้องเว้นระยะเวลาเท่าไหร่คะสมมติว่าแบบ
อยากทำอีกเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนหน้าเลยก็ส่วนใหญ่จริงๆผลเขาอยู่ได้เป็นปีแต่ว่าถ้าเราแบบบางคนก็3
ครึ่งปี
เดือน6 เดือนมาซ้ำก็ได้อะไรเงี้ย
แล้วแต่เราเมื่อกี้นะคะ หลังจากเสร็จเขาก็จะต้องเอา eye shield ออกนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการล้างตาด้วยน้ำเกลือสะอาดนะคะ ไม่มีขั้นตอนไหนที่แบบแสบหรือเจ็บหรืออะไรเลย คือมันอาจจะดูน่ากลัวแต่แบบจริงๆเราไม่มีอะไรเลย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือยาฆ่าเชื้อเผื่อแบบกันไว้ก่อน น้ำตาเทียมมันมีความหนึบเหมือนตอนสมัยที่แบบทำเลสิกใหม่ๆ
ตอนหมอทำ ใช่ถ้าเคาน์เตอร์ถ้าพี่เขายุ่งเราจะให้มาเป็น
เนี่ยนะคะทุกคนก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จะเห็นว่าตาแดงนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้มีแบบหยอดตรงหยอดตาอะไรหลายๆอย่างนะคะ แต่เดี๋ยวก็หาย คือจะเห็นว่าคุณหมอทำบริเวณนี้ของทรายเนาะเพราะว่าทรายไม่มีปัญหาใต้ตาล่างนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องใต้ตาล่างด้วยเนี่ยทำได้เหมือนกันนะ แล้วก็ผลเนี่ยเราจะใช้เวลารอประมาณเหมือน
จริงๆวันนี้ขึ้นนิดนึง
Thermage หน้าเลยก็คือประมาณ1เดือน หรือบางคนอาจจะเห็นเร็วกว่านั้น3สัปดาห์อะไรแบบเนี้ยแล้วแต่แต่ละคนนะคะ
หลังทำก็เห็นประมาณ 15%
ไม่เจ็บย้ำตรงนี้ อีกคนนึงรออยู่ <laughs> มีความกลัวทั้งที่เห็นตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะ แต่เขาบอกเลยไม่เจ็บจริงๆเนี่ยหัวเราะอยู่นี่
ก็ยังบอกเลยว่าขึ้นแล้วจริงๆวันนี้ขึ้นนิดนึง
จริงเหรอ จริงเหรอคะ
แต่วันนี้เห็นนิดเดียวค่ะ15%
อ่ะเชื่อพี่หมอ
15%
โดนฉีดยาเวอร์
ต้องเดือนหนึ่ง
เดี๋ยวเรามาดูกัน และตอนนี้นะคะเราก็จะมาฉีด ATP สลาย fat กัน ซึ่งเป็นอันที่ทรายชอบมากเลย เพราะว่ามันเห็นผลชัด อันนี้จะบอกว่าไม่เจ็บอ่ะ ก็พูดได้ไม่เต็มปาก เพราะว่ามันมีเข็มสอดเข้าไปในผิวนะ แต่ว่าไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะทุกคน
เป็นหน้า
คือตอนนี้ก็ level up แล้วนะคะ สมัยก่อนต้องแบบแปะยาชา แต่ตอนนี้คือพี่หมอไม่แปะอะไรเลย แปะน้ำแข็งอย่างเดียว ทุกคนก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีแบบเขาเรียก sterile ใช่ไหมคะเนี่ย
Sterile
เนี่ยรู้เรื่องกับเขาไปด้วย ก็แปะอยู่อย่างนี้นะคะ คือมันก็จะแบบเวลาพูดก็จะขัดๆนิดนึง เพราะเหมือนแบบยามันเดินอยู่ข้างในแก้ม ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะหาย ดีมาก แล้วก็จะเห็นผลประมาณ1อาทิตย์นะคะ จะเริ่มเห็นว่าแบบส่วนที่เราฉีดไปมันยุบลงนะคะ แต่ว่าพวกเนี้ยก็คือไม่ได้แบบหายแล้วหายไปเลยตลอดชีวิตไม่ใช่นะ มันจะต้องแบบมา maintain เย้ เสร็จแล้ว นี่แหละค่ะวันทำสวยของเรานะคะ ใครที่อยากมานะคะ ก็มาได้เลยที่ The Klinique อันนี้สาขาสยามสแควร์วันนะคะ แต่ว่าถ้าใกล้บ้านที่ไหนเนี่ยก็ไปที่นั่นนะคะ รับแล้วค่ะ บ๊ายบาย Good morning everyone <laughs> เช้าวันที่2นะคะ หลังจากที่ไปทำเทอมาจตามานี่ก็เลยจะมาถ่ายเอาไว้ดูนะคะ ว่านี่หลังจากตื่นเช้ามาก็คือปกติดีทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าทรายอะไปยืนจ้องหน้าตัวเองในกระจกมา ตาข้างเนี้ยปกติมันจะเล็กกว่าข้างนี้ใช่ปะเรารู้สึกว่ามันเหมือนมันยกขึ้นแล้วมันทำให้แบบเหมือนพื้นที่มันเฉลี่ยแล้วดูไม่ต่างกันมาก แต่ก็คือยังต่างกันอยู่นะ แต่ก็รู้สึกว่ามันแบบเหมือนแบบดูดีขึ้นอะคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่จริงๆพี่หมอคือบอกว่าคือต้องรอ1เดือนนะผลมันจะแบบต้อง1เดือนอะแต่ว่าเราก็แบบคาดหวังเนาะ <laughs> ถ่ายเก็บเอาไว้นะคะ ให้ดูว่าเนี่ย วันแรก ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันครบรอบ 3 เดือนนะคะ ของการทำ Thermage ตาไซก็เลยจะมา wrap up ให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าแบบ 3 เดือนที่ผ่านมาเรารู้สึกเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ผลของ Thermage เนี่ยมันแสดงเต็มที่แล้วนะคะ ในระยะเวลา 3 เดือนนี้ ขออภัยที่ หน้าอาจจะสดๆนิดนึงแล้วก็สิวขึ้นนะคะ คือช่วงนี้ฮอร์โมนแบบเหวี่ยงมาก เรื่องราวของการทำนะคะ เพื่อนๆก็คงจะได้เห็นไปในวิดีโอแล้วเนาะเพราะว่าทรายถ่ายเอาไว้นะคะ ตั้งแต่วันแรกที่ไปทำแล้วก็หลังจากวันที่ทำระยะเวลาคือคอยมาอัปเดตอยู่บ้างนะคะแต่ก็ทิ้งระยะเวลาจนถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันสมควรแล้วล่ะที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือสามารถโชว์ได้แล้วว่าตานะปัจจุบันน่ะคือผลเต็มๆของ Thermage แล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ทรายแบบอาจจะนอนน้อยไปหน่อยแต่อยากให้ลองสังเกตดูเรื่องของแบบชั้นตาของทรายนะคะ มันดูชัดขึ้น ตานี้ตาธรรมชาตินะคะ หลายคนชอบมาถามว่าแบบไปทำตาที่ไหนไม่ได้ทำยังเป็นส่วนหนึ่งที่พ่อแม่ให้มาเรารู้สึกภูมิใจนะคะ ว่ามาชั้นตามันสวย แต่ว่าทรายก็จะมีปัญหาเนาะแบบพออายุมันมากขึ้นเนี่ยชั้นตาหนังตาพวกนี้มันจะแบบเหมือนมีไขมันสะสมมากขึ้นแล้วมันก็จะเริ่มหย่อนคล้อยไปตามวัยเนาะซึ่งอันเนี้ยเราว่าทุกคนที่อยู่ในวัยประมาณเราหรืออายุมากกว่าเราเนี่ยจะต้องแบบรู้สึกได้มีประสบการณ์ร่วมกับปัญหานี้นะคะ ซึ่งถ้าใครมีปัญหาคล้ายๆกันนะคะ ก็จะบอกว่าการทำ Thermage ตาเนี่ยมันสามารถช่วยเราได้ค่ะทุกคน คือทรายพึงพอใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็หลังจากทำมาคือไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆที่แบบเป็นผลลบกับชีวิตเลยไม่มีเลยสักนิดเดียวนะคะ ความรู้สึกมันเหมือนกับการไปทำ Thermage หน้าค่ะ ตรงช่วงตาเนี่ยมันก็จะให้ผลเหมือนกันนะคะ ก็คือตัวชั้นตาไขมันส่วนเกินอะไรแบบนี้มันสลายไปนะคะ แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนรอบดวงตา ใครที่เริ่มมีแบบผิวหย่อนคล้อยนะคะ มันก็จะช่วยทำให้ดูตึงขึ้นกระชับขึ้นได้บ้างนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครที่หวังผลแบบหนังตาตกมากๆ อยากจะให้มันตึงขึ้นไปอะไรแบบนี้ทรายมองว่า Thermage ไม่ได้ช่วยได้ขนาดนั้นนะคะ อันนั้นมันจะต้องเป็นวิธีการแบบผ่าตัดหรือแบบจะไปร้อยไหมดึงขึ้นอะไรแบบนี้ก็เป็นอีก way นึง แต่ว่าของ Thermage เนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่อยากจะเหมือนยกกระชับเรื่อยๆนะคะ โดยที่ไม่ทำให้เราเจ็บตัวนะคะ เพราะการทำ Thermage อันนี้มันไม่ได้เจ็บ แล้วก็มันไม่ได้ทิ้งแผลอะไรเลยไว้นะคะ เป็นการยกแบบไม่กระตกกระตากนะคะทำให้ตาเราดูแบบมีความสดใสขึ้นดูโตขึ้น แต่ว่าโตแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ว่าแบบเราเป็นคนตาตี่ไปทำ Thermage แล้วมันจะตาแบบเบิกขึ้นมาอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ ส่วนตัวคือพึงพอใจมากชอบมาก แล้วก็คิดว่าต่อไปเนี้ย Thermage ตาเนี่ยก็อาจจะเข้ามาเป็นหนึ่งในกระบวนการเสริมความงามของทรายนะคะ ที่รู้สึกว่าควรจะทำทุก1ปีหรือ2ปีอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าทำ Thermage หน้าก็ทำ Thermage ตาด้วยเลยแล้วกันนะคะ เพราะเวลามันไม่รอใครนะคะ ใดๆที่สามารถช่วยแบบชะลอความเหี่ยวความแก่ได้ รวมไปถึงทา eye cream ทา skincare ใดๆต่างๆ ก็คือต้องทำให้มันเป็น routine นะคะอย่างที่เคยพูดไปบ่อยๆ ว่าการทา skincare ใดๆต่างๆเนี่ยมันเหมือนเรากินข้าวเราต้องกินทุกวันนะคะ แต่ว่าพวกทรีทเมนต์เสริมความงามต่างๆ Thermage Ulthera ใดๆพวกเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบอาหารเสริมนะคะ ที่บางทีอ่ะเรากินอาหารหลักเราได้วิตามินไม่ครบหรอก บางทีเราต้องมีอาหารเสริมบ้าง อันนี้ก็ ฝากเอาไว้นะคะสำหรับทุกคนที่กำลังสนใจหรือกำลังมีปัญหาคล้ายๆทรายนะคะ ลองดูค่ะทรายทำที่ The Klinique นะคะ สาขาสยามสแควร์วัน แต่ก็คิดว่าในสาขาเขาหลาย ๆ ที่เนี่ยก็คงจะมีเหมือนกัน ใครใกล้ The Klinique สาขาไหนก็ลองโทรสอบถามดูนะคะ ว่าเขามีทำ Thermage ตาด้วยไหมนะคะ ดีจริง ๆ ค่ะทุกคนไปลองจ้า